รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีค่ะสำหรับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ไอศครีมผสมเนื้อตาลสดนะคะซึ่งเราได้รับโจทย์จากผู้ประกอบการนะคะซึ่งท่านผลิตไอศครีมในตราสินค้าของไอศครีมครูแดงนะคะ ท่านเป็นกลุ่มของผู้ผลิตไอศครีมนะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปของจังหวัดปทุมธานีค่ะโดยเริ่มต้นนั้นนะคะทางกลุ่มเนี่ยมีการผลิตไอศครีมที่เป็นไอศครีมดัดแปลงนะคะมีทั้งการผสม พืชผักผลไม้นะคะหรือแม้แต่ข้าวนะคะซึ่งก็ได้รับการความนิยมจากผู้บริโภคนะคะ แต่เนื่องด้วยว่าท่านเป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่มสินค้าโอท็อปของจังหวัดปทุมธานีก็เลยมีความตั้งใจว่าน่าจะมีการนำผลผลิตนะคะซึ่งอยู่ในพื้นถิ่นจังหวัดปทุมธานีนะคะเข้ามาสร้างอัตลักษณ์ให้กับไอศครีมนะคะนั่นก็เลยเป็นที่มาว่าท่านมีความคิดว่า จังหวัดปทุมธานีเองเนี่ยค่ะมีจุดแลนด์มาร์คนะคะที่โดดเด่นนะคะอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของดงตาลโตนดนะคะที่สามโคกค่ะก็เลยมีความคิดว่าเราน่าจะมีการนำตาลเข้ามาเป็นส่วนผสมในไอศครีมค่ะนะคะเมื่อเราทราบว่าผู้ประกอบการต้องการที่จะใช้เนื้อตาลสุกมาเป็นส่วนผสมในไอศครีมนะคะเราก็ดูจากบริบทของผู้ประกอบการซึ่งมีความ พร้อมในเรื่องของการผลิตไอศครีมอยู่แล้วนะคะแล้วก็เรามองถึงเรื่องของการที่จะมีแหล่งวัตถุดิบที่ต่อเนื่องนั่นก็คือเนื้อตาลสุกนะคะเราก็ไปสำรวจเนื้อตาลสุกที่มีอยู่ขายในท้องตลาดเนี่ยค่ะมีด้วยกัน2รูปแบบนะคะก็คือเนื้อตาลสุกสดซึ่งจะผ่านกระบวนการแขวนตาลเพียงแค่1คืนนะคะกับอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ เนื้อตาลแห้งในส่วนนั้นเนี่ยจะใช้การแขวนตาลประมาณ2คืนนะคะเมื่อเราได้วัตถุดิบแล้วนะคะเราก็มาพิจารณาว่าเราจะมาทำผลิตภัณฑ์เป็นไอศครีมอะไรดีนะคะเราก็เลยใช้ตาลในท้องถิ่นของอำเภอสามโคกนะคะต่อจากนั้นเราก็มาพิจารณาว่าในการที่จะเป็นผลิตไอศครีมเนี่ยค่ะก็จะมีไอศครีมอยู่ด้วยกัน2รูปแบบนะคะที่เราคิดว่าจะเหมาะกับผู้ประกอบการแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภคในปัจจุบันนั่นก็คือไอศครีมนมแล้วก็ไอศครีมที่ไม่มีส่วนผสมของนมเลยหรือที่เราเรียกว่าซอเบหรือซอเบตค่ะเมื่อลองเอาตาลสุกมาใช้เป็นส่วนผสมนะคะเราก็พบว่า ตาลสุกเนี่ยเข้ากันได้ดีกับไอศครีมนมมากกว่าที่จะผลิตเป็นซอเบต์ค่ะ และในระหว่างกระบวนการแปรรูปนั้นนะคะเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องทำการแปรรูปเนื้อตาลสุกด้วยการเชื่อมก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้เป็นส่วนผสมในไอศครีมนมเพราะเนื่องด้วยว่าเมื่อเราแขวนตาลด้วยระยะเวลาสั้นเนี่ยค่ะทำให้ ในเนื้อตาลสุกมีปริมาณน้ำสูงซึ่งถ้าส่วนผสมมีปริมาณน้ำสูงเนี่ยจะทำให้เมื่อไปผลิตไอศครีมจะเกิดผลึกน้ำแข็งที่มีขนาดใหญ่และนั่นคือข้อบกพร่องของไอศครีมค่ะเมื่อเราทำการเชื่อมตาลแล้วนะคะเราก็มาทำการผลิตไอศครีมซึ่งในเบื้องต้นนะคะไอศครีมนมที่เราผลิตเราก็มีการศึกษาว่าเราควรที่จะผลิตไอศครีมนมที่มีปริมาณไขมันเท่าไหร่ถึงจะทำให้ได้คุณลักษณะที่ดีนะคะทั้งทางด้านทางกายภาพแล้วก็ทางประสาทสัมผัสค่ะต่อจากนั้นเราก็มาศึกษาต่อว่าการที่จะทำเป็นไอศครีมนมผสมเนื้อตาลสุกนั้นควรจะมีปริมาณเนื้อตาลสุกปริมาณเท่าไหร่นะคะซึ่งในตรงนี้เราก็สามารถที่จะปรับปรุงสูตรนะคะจนกระทั่งได้สูตรที่เป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภคนะคะโดยที่หลังจากที่เราพัฒนาสูตรขึ้นได้แล้วนะคะเราก็ได้ทำการทดลองนะคะกับกลุ่มผู้บริโภคประมาณ130 คนนะคะในช่วงวัยที่แตกต่างกันค่ะก็ผลจากการทดสอบก็พบว่าเป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภคนะคะแล้วก็ที่น่าแปลกใจมากก็คือว่าในส่วนของไอศครีมนมผสมเนื้อตาลสุกที่พัฒนาขึ้นนะคะเป็นที่ชื่นชอบเป็นพิเศษกับกลุ่มคนที่อายุต่ำกว่า 20 แล้วก็กลุ่มคนที่อายุสูงกว่า 50 ค่ะเพราะฉะนั้นในส่วนของไอศครีม ที่เราทำการพัฒนาขึ้นนะคะเราได้รับความร่วมมือกับทั้งผู้ประกอบการนะคะแล้วก็สามารถที่จะให้นักศึกษารวมถึงบุคลากรภายในมหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะมาช่วยมีส่วนร่วมในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะแล้วก็เมื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นนะคะดิฉันก็มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยค่ะน่าจะ มีศักยภาพที่จะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารประจำพื้นถิ่นของจังหวัดปทุมธานีที่น่าสนใจอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งค่ะ